สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผมวันนี้ Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดปี๊บสามใบ GS-ADV นี่ครับ เรามาดูด้านข้างกันก่อน จะมี inner ให้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ มีด้านบนจะมีซองใส่ของด้วย แล้วก็กล่องพวกนี้จะเป็นระบบคือสไลด์ล็อกเข้ากับ rack ข้างโดยตรงนะครับ ไม่ต้องมีหมุดไม่ต้องมีอะไรในการยึดเลย ปึ๊บปิดก็เกี่ยวล็อก นี่ครับ จะเห็นได้ว่ามันจะไม่ออกออกห่างจากตัวรถเท่าไหร่นะครับ ประมาณฝ่ามือเอง ปี๊บสามารถเปิดได้ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะครับ ชุดข้าง ชุดท้าย ชุดข้างเห็นขนาดจะอยู่ประมาณระหว่าง สามสิบหกถึงสามสิบแปดเนี่ยครับประมาณนี้ใบท้ายจะอยู่ที่สี่สิบสองลิตรนะครับ ระบบล็อกพวกนี้ก็คือสไลด์ล็อกเข้ากับ rack ท้ายโดยตรงเลยนะครับ รับประกันความแข็งแรงแน่นอน ใบท้ายก็จะมี inner ให้เหมือนกันนะครับ inner ทั้งบนทั้งล่างเลย ปึ๊บเกี่ยวล็อก อ่า นี่ครับชุดอันนี้ชุดด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง เปิดก็กดยกขึ้นได้เลยนะครับ ชุด rack จะเป็นชุด rack สแตนเลสนะ งานก็เนี้ยบสวยเลยครับ ชุดสามใบคาวาซากิ Versys หกห้าศูนย์นะครับสนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยครับทางร้านเราก็มีกล่องให้เลือกอีกหลายตัวเลยนะ นี่ครับเรามาดูว่าเลยแฮนด์ไหมบอกนะครับว่าเลยนะ นิดหน่อย พอซอกแซกได้นะครับวิ่งต่างจังหวัดสบายๆเลย นี่ครับ